สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้กลับมาพร้อมกับคลิป โจทย์คำศัพท์นะ ซึ่ง อันเนี้ยเป็นโจทย์คำศัพท์ที่เป็นข้อสอบเก่าของจริงเนาะออก TGAT ตอนปี 2564 ซึ่ง เดี๋ยวนี้ ในข้อสอบ TGAT อ่ะถ้าเกิดใครที่แบบว่ายังไม่เคยรู้จักข้อสอบ TGAT อ่ะ พี่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีข้อสอบที่เป็นโจทย์คำศัพท์ที่เป็นแบบว่า เลือกให้เติมเป็นข้อแบบนี้แล้วเนาะ เพราะว่าเขาจะมาในรูปของแบบ cloze test หรือว่าเป็น text completion อ่ะก็คือเป็น passage แล้วก็ให้เลือกเติม ซึ่งอันมันจะมีทั้งคำศัพท์ แล้วก็ grammar ปนอยู่เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยพี่ดึงมาเนื่องจากว่ามันเป็น common vocab ความหมายคือมันเป็นคำศัพท์ที่น้องจะเจอได้ในข้อสอบ ไม่ว่าจะสนามไหนก็ตามอ่ะ แล้วก็ TGAT กับ A-Level เนี่ยก็จะเจอได้บ่อยๆ รวมถึงพี่จะบอกว่าน้องๆที่จะเข้าม.1 หรือว่าจะเข้าม.4 ก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ เพราะมันเป็นคำศัพท์ที่เป็น academic list word อะคือเจอได้ทั่วๆไปในข้อสอบทุกระดับชั้นเลย อ่ะ ทีนี้ ลองดูกัน อ่ะ เวลาเจอ เวลาคืออะไร เวลาเจอโจทย์คำศัพท์เนี่ย อ่านก่อน เราต้องดูจากบริบทถูกปะ เขาให้เราเติมอะไร ทีนี้ อ่ะ ดูนะประโยคนี้เขาบอกว่าอะไร students นักเรียนอ่ะ ประธาน พี่สอน grammar แทรกนิดนึงนะ เวลาที่เขียน s ก็คือเป็น subject เนาะ นักเรียน should know อ่ะ อันนี้มัน verb เวลาเราเจอ modal verb เนี่ยคำว่า modal verb คือ verb ช่วยประเภทแบบ should can must will เนี่ย เขาต้องบวกมาด้วย verb infinitive พี่ย่อมัน v จุด inf นะ น้องๆ หลายคนน่าจะเคยเห็นก็คือเป็นลักษณะของแบบ verb ที่ไม่ผันไม่เติมอะไรเลย ที่เขาบอกว่าอะไร นักเรียนเนี่ยควรจะรู้วิธีที่จุดๆ how to ใช่ป่ะ information อ่ะนี้คือข้อมูล from different sources ก็คือแหล่งที่มา ของข้อมูลที่แตกต่างกันอะ aside from the internet นักเรียนควรจะรู้วิธีการอะไรข้อมูลนะน้อง จุดๆๆ ทีนี้ คำที่น่าสนใจในโจทย์พี่ให้ดูนิดนึง aside from อันนี้แปลว่านอกเหนือจาก หมายถึงว่าอะอย่างเวลาแบบ น้องเป็นนักเรียนน้องเป็นนิสิตอะเวลาน้องจะทำแบบPaper ทำรายงานอะไรก็ตามอะเราต้องรู้จักการที่ไปหาข้อมูลมาจากแหล่งต่างๆ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นมาดูกันซิว่าแต่ละ choice มันแปลว่าอะไรบ้าง ทีนี้เนี่ยน้องจะเห็นว่าเขาให้คำว่า to มา verb ที่เราจะเติมดังนั้นมันก็จะอยู่ในรูปของ verb infinitive ทั้งหมดเลยเวลาแบบ how to อะไรมันก็ต้องบวกมาด้วย verb infinitive ถูกไหมเขาให้ to มาเนาะทีนี้ข้อแรกคำว่า maintain อันนี้เป็น verb แปลว่าอะไร รักษาไว้ คงไว้ ใช่เหรอน้อง น้องลองเอาไปเติมนะว่ามันฟังรู้เรื่องว่ารักษาข้อมูลจากแหล่งหลาย ๆ แหล่งมันไม่น่าจะใช่ป่ะ หรือข้อ 2 correct อันนี้เป็น verb ได้ เออ slash ไว้นิดนึงนะ เป็น adjective ได้ น้องจำคำพี่ไว้ว่าคำคำหนึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น verb มันต้องเป็น verb ตลอดไปเสมอเนี่ย อย่าง correct เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็น adjective ได้ด้วยแปลว่าถูกต้องใช่ป่ะ ถ้าเป็น verb ก็คือแก้ไขให้ถูกต้อง แก้ไขให้ถูกต้อง แล้วก็ถ้าเป็น adjective ก็คือแบบ that's correct เออ มันถูกต้องอย่างนี้ถูกไหมอ่ะ ทีนี้ gather คำว่า gather นี้เป็น verb ลูก แปลว่ารวบรวม เออ ฟังดูเข้าท่าป่ะ รวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ นอกเหนือจากอินเทอร์เน็ต เฮ้ย ข้อนี้ดูเข้าท่าเว้ย แล้วก็ข้อ 4 adjust เออ อันนี้เป็น verb เนาะ แปลว่าอะไร ปรับเปลี่ยน เราจะปรับเปลี่ยนข้อมูลจากแหล่งต่างๆป่ะ เออ ดังนั้นข้อนี้ถามว่าต้องตอบอะไรต้องตอบ gather ลูก นักเรียนควรจะรู้วิธีการที่จะไปรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ นอกเหนือจากอินเทอร์เน็ตถูกไหม เออ ไม่งั้นเนี่ย เมื่อก่อนไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีโลกของอินเทอร์เน็ตอะถามว่าคนสมัยก่อนเรียนยังไง ก็ต้องอ่านจากหนังสือหนังหาต่างๆ ในห้องสมุดนี้ถูกไหม เออ ทีนี้ พี่ยืนยันนะอันนี้มันเป็นคลิปที่พี่ค่อนข้างเลือกมาแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นคำศัพท์ที่ลูกจะเจอได้ในข้อสอบระดับต่างๆบ่อยๆ ไม่จบแค่นั้น วิธีการจำศัพท์ให้ work สำหรับพี่คือพี่เป็นคนชอบจำจาก synonym ดังนั้นพี่จะให้ synonym ของคำว่า gather ไว้ด้วยคำที่น้องจะเจอได้บ่อยๆ คือคำว่า collect เออแต่ collect อันนี้ตัว L นะน้องไม่ใช่ correct แบบข้อ 2 นะ แล้วก็ accumulate อันนี้เป็นศัพท์ที่แบบว่าเจอได้บ่อยๆ ในข้อสอบต่างๆ ดังนั้นเวลาลูกจำคำศัพท์อะท่องไว้เลย collect gather accumulate รวบรวมสะสม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพี่จะมาบ่อยๆ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์ด้วยใน TikTok อ่ะ เออ ดังนั้นเนี่ย ฝากกดติดตามทุกช่องทางไว้ด้วย จะได้แบบว่ามาเรียนกัน แล้วก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้า